ลาลาลาเล่นเกมดีกว่า นี่แน่ อุ้ย ฉันเล่นเบสบอลเก่งไหมเพื่อน นี่แน่ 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 อุ้ย มันกำลังจะฆ่าฉัน นี่ นี่ ตีเล่นสปอร์ต นี่แน่ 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 อ้าว คอมพังแล้ว
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เอาฉันขอโทษทีนะ เดี๋ยวฉันค่อยเก็บตังค์ซื้อใหม่ เพราะเครื่องนี้มันก็นานแล้วแหละ พังทิ้งมาเลย ทับซอก โอ้มือฉัน
มานะ
เพื่อนเรามากินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวฉันขอกินก่อนนะ อร่อยมากเลย อ้าว จานแตกเลย
โอ้ย
เพื่อน ฉันว่า ฉันจะพานายไปเที่ยวที่หออัมพันสเตทนะ นายจะไปกับฉันไหม
ไปดิ
โอเค งั้นเราเก็บข้าวของกันเถอะ วันนี้เรามาปาร์ตี้กันเถอะ
โอเคเพื่อน
ตัวลูกโป่งก่อน
มันแตกเลยเนี่ย เอาแค่ตามลูกก็พอแล้ว
จริง
อ่ะ ไปกินเค้กกันเถอะ
อร่อยมากเลย อ้าว
อร่อยมาก อู้
นายเป็นไรไหมเพื่อน
ไม่เป็นไร
งั้นเราไปเก็บข้าวของกันเถอะ เอ้ย แก๊สรั่วนี่นะ
หนีเร็ว หนีเร็ว
โอ้ อ้า โอ้โห กับระเบิดแรงมาก
อ่า
อ้า อ้า โอ้ my god เผาสัตว์เลี้ยงกันเถอะเพื่อน เผาสัตว์เลี้ยง
โอเค เรากัน เลย ถอยเร็วเพื่อน
โอ้ เกือบโดนแล้วไง
โอ้ เราได้ตายแล้ว
โอ้ โอ้
เอา อะไรเนี่ย
อยู่ดีๆ กล่องก็ระเบิดขึ้นมา
ตั้งแต่ที่ความร้อนมั้ง เดี๋ยวร้อนมา โห เราได้ตายแล้ว แข็งทึกเลยเนี่ย
ไปเถอะเพื่อน เก็บข้าวของไปกันเถอะ
ได้เลย
เอาละ เราเก็บข้าวของขึ้นรถกันแล้ว ไปกันเถอะเพื่อน
ได้เลย
ไปกันเถอะเพื่อน
ไปเลย
ไอ้ที่หออัมพันสเตท เข้าอุโมงค์ เฮ้ย เข้าไปกัน
เฮ้ย โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว โอ้
นายขับรถภาษาอะไรของนายเนี่ย
มาจะมีปัญหานิดหน่อยแล้วรถมันเสียแล้วอะโอเคแล้วกันเถอะ
เอาละเรามาถึงตรงนี้แล้ว
โอ้ย
เราไปกันเถอะ
ถึงแล้ว
แล้วก็มีวิทยุด้วย เดี๋ยวมาเลยสิเพื่อน
กำลังเดินอยู่
เราถึงหอแล้ว ขึ้นไปกันเถอะ โอ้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 
โอ้ ไอติดไอ้ต้นก้านไม้โอ้มันลื่นมันลื่นเนี่ยโอ้โห มันลื่นมันลื่นเพื่อนโอ้
นายขึ้นไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไป
มันลื่นอะ
มาแล้ว ถึงมาแล้ว เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยยังไงลิฟต์เราขึ้นไปที่บนลิฟต์กันเถอะ
ไปเลย
ลิฟต์มันขึ้นได้แค่คนเดียวให้เพื่อน เออ
เอิม
อาจจะเข้าได้ประมาณสองคนมั้ง ลองดูก่อนหยุดหยุดก่อนเพื่อน หยุดสิ ไปกันนะเพื่อน
โอเค โอ้โหโอ้
อู้อู้ ขึ้นไปแล้ว
โอ้ โอ้มันขึ้นเลยมั้งเนี่ย โอ้โห
โอ้โอ้โอ้โหโอ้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 ถึงแล้ว
โอ้เหล็กนั่นเหล็กกระแทกโอ้
โอ้โห โหสวยมากเลย สวยมากเลยเพื่อน
ว้าว
ประตูเปิดแล้ว
โอ้ยไปฝั่งนู้นนะเพื่อน
โอเคได้เลย อ่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วเราจะไปหาผู้จัดการใหญ่กัน ผู้จัดการใหญ่ครับ โอ้มีอะไรเหรอ อืม นี่คือหอของคุณใช่ไหมครับ อ๋อใช่แล้วเหรอ ทำไมเหรอ เอิมพอดีผมอยากจะชื่นชมว่าหอของคุณสวยมากเลยนะครับ อ๋อมันก็แน่อยู่แล้วอ่ะ นี่นายมากับใครเหรอเนี่ย ผมมากับเพื่อนผมครับ อ๋อจริงเหรออยู่ตามสบายได้เลยนะ นายอยากได้อะไรนายก็ เรียกเอานะใช่ไหม ได้แล้วครับ เฮ้ยร้องเพลงสิคุณตำรวจร้องเลยได้เลย ลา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  ลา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  ร้องเพลงอะไรเนี่ยทำไมไม่ได้เห็นได้ยินเลย เอิมงั้นผมไปก่อนนะครับคุณหัวหน้าใหญ่ ผมขอดูคุณตำรวจเขาร้องเพลงก่อน ลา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  อะไรนะเนี่ย เนี่ยฝีมือฉันร้องเพลงเป็นไงบ้าง อู้ก็ดีอยู่นะเนี่ย อุ้ยสวัสดีครับผมพอดีว่าอยากขอคุณแต่งงานนะครับ <gasps> เฮ้ย ดีเจนั่นมันดีเจนี่นะ ดีเจเอ้ยอะไรวะเนี่ยฉันไม่น่าเลย เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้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 ใครทำวะเนี่ย
ใครมันทำอ่ะ
ใครทำเนี่ยเออผมทำเองครับพอดีผมไม่ได้ตั้งใจครับ โอ้โอ้พังหมดเลย โอ้ชีวิตเนี่ยมาเลย ฉันกลัวคนด่ามากเลยเนี่ย มันทะลุได้นะครับทุกคน
อะไรวะ
ขออภัยด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้เพื่อนผมเพิ่งมาบอก มันโต๊ะมันทะลุไม่ได้นะครับ
ใช่แล้วอ่ะ
เอ้ยฉันไม่น่าทำโต๊ะเลยเดี๋ยวตั้งไว้กับพื้นก่อนนะ นี่ไงตั้งไว้กับพื้นอ้าวหลังฉัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย อุ้ย เจ็บมากเลย ฉันจะไปหา
ผู้จัดการ
เอ้ยตึกเป็นอะไรเนี่ย
โอ้แต่หมดเลยเนี่ย
โอ้ตึกเอาโอ้ตึกสั่นหมดเลยโอ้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 โห โอ้ตึกสั่นแรงมากโอ้โอ้โอ้ตึกเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้
สั่นแรงมากเลย
โอ้
โอ้ my god โอ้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  my god
โอ้ แต่หมดเลยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยน่าจะตึกอาจจะสั่นเราต้องรีบลงไปข้างล่างแล้วล่ะ เฮ้ยผู้จัดการครับได้ไหมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะเนี่ย อาจจะตึก มันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ลิฟต์ฉุกเฉิน ลิฟต์มาแล้ว
โอ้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 
โอ้โห สั่นแรงมากเลยเราต้องไปแล้วล่ะ
โอ้ ไอเตียงอะไรมาช็อตเนี่ย
เสียงอะไรมันระเบิดแล้วก็ช็อตด้วยเนี่ย มาเราลงลิฟต์มาแล้วโอ้ตึกสั่นแรงมาก
โอ้
ตึกสั่นแรงมาก โอ้โห เราต้องรีบไปหาผู้จัดการแล้วล่ะ
เดี๋ยวลงมาเพื่อนโอ้ยโอ้แรงโอ้เออ
โอ้ อ๋อ ไม่เป็นไรนะเพื่อน ไม่เป็นไรนะ เราต้องออกไปจากลิฟต์ที่นี่
โอ้ ช่วยด้วย
ออกไปข้างนอกกันเร็ว
โอ้ยออกไปงี้นี่อ่ะ อ๋อเออเออ
โอ้โอ้ยโอ้ย
ไม่นะ
มันถล่มแล้ว โอ้
ทำไมนี่เพื่อน
โอ้โอ้โอ้ยตึกถล่มโอ้ อ้า
ไม่
ตึกถล่มแล้ว
ไม่นะ
อ้าวตึกถล่มแล้วเพื่อนหนีกัน อ้า
โอ้ ไม่นะ ไอ้
ไม
เอ้ย ตึกปุ๊บเปอร์แมนโอ้โหเดี๋ยว
่ อ้า
เออ
โอ้ยตึกถล่มแล้วทำไงดี
ไม่รู้นะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยถล่มหมดแล้ว
ไม่นะกำลังถล่มแล้ว
ไม่นะ ทุกคนอยู่บนนั้น
ทำไงเพื่อน
ทำไมนะตึกฉันกำลังจะถล่ม ฉันต้องรีบออกไปซะ เดี๋ยวฉันจะยอมเสียสละเอง เสียสละเพื่อชาติ ย่า ฉันมาช่วยพวกคุณแล้ว ว้าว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 เออ เออ อ่า ไม่นะคุณสายลุง เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันไม่น่าร้องเพลงเลย เสียงฉันทรงพลังขนาดนี้เลยเนี่ย ไงดีวะ เราต้องทำไงดีเนี่ย เราไม่มีทางเลือกแล้ว เราต้องกระโดดลงไป เฮ้ย
ไม่
ตกน้ำมือ
อ้า
อากาศดีไม่ได้นอนเลยบ้านกับบ้านแม่ก็นอนเงียบ
ไม่
ทุกอย่างถล่มแล้ว
ไม่นะ อาพัง ไม่นะเพื่อน
โอ้
ไม่
ไม่นะดีเจ
เนี่ยน้ำ
ไม่
ความห้อง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ไม่นะ
โอ้
ไม่ทุกอย่างบั๊ก
อย่างพังหมดเลย โอ้
5 ปีผ่านไป
โห จะไม่คิดเลยเนี่ยว่าตึกเอ็มไพร์สเตทจะมาเละขนาดนี้เนี่ย
ใช่แล้วเพื่อน
เหลือแค่เศษซาก
เหลือแค่นี้เองตรงนี้อาจจะลืมไปแล้วล่ะ
ฉันจะใจด้วยรู้มากเลยผู้จัดการใหญ่
แต่พวกเรา แต่ มันแค่เฉยๆว่าที่นี่มีผีแล้ว
งั้นเราหนีกันเถอะ
ไปเถอะ
ฉันตัวสั่น พี่หลอก พี่ขับแก ผียิงเข้าด้วยเลยเนี่ย โอ้ my god นี่กันเลยเพื่อน เดินไปจ้า ไปจ้า เลี้ยงที่มัน หายไปซะ
ไม่ใช่หรอ
โอ้ no
ไม่นะบ้านของเรา
ตัว
ไม่บ้านของเรา
โดนเฮลิคอปเตอร์พุ่งชนด้วย
พ่ออยู่งอมแบบกินมาก
คนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีใครมาเลย
โอ้โหตรงแต่อาจจะตัวอะไรก็จะหลายแต่หลายไม่เห็นมีเลือดเลย ไม่นะบ้านของเรา
ในช่วงเลยทำไมวันนี้มันมีแต่วันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมาไปเช่าตึกต่อไปกันเถอะไปเช่าบ้านใหม่ อ่า ไอ้ลูกขับเองเลย ไม่นะ
มึงขับเองฉันเบรกไม่ได้
โอ้
โอ้โหเบรกไม่ได้ โอ้รถแรงมากเบรกไม่ได้
ไม่นะ โอ้ไม่โอ้ โอ้รถเบรกแตก ไม่ โอ้
โอ้ชนรถเขายกล้อเลย
โอ้ my god
โอ้โอ้โอ้
เราจะได้ห้ามไม่นั้นหนูก็เอาผ้า
ระเบิดระเบิด โอ้โอ้ โอ้
ใครรู้นะห้าแล้ว
ต
โอู้
ม
เราจะยกออก
รถระเบิดเลยเนี่ยโอ้ไม่นะ
น้อง เอาละ
ไม่นะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ประตูหลุดเลย
โอ้ โอ้ ไปเลยไหมนี่เพื่อน
ไก่ตายแล้ว
ไม่นะครับ
โอ้
ก็ใบสีขาวมาด้วยนะ
โอ้ยไปโรงพยาบาลกันเถอะไปเลยเพื่อน
อะไรเพื่อนบิดจำกอก
เอง
ไปเลยโอ้โหรถมีเนินโอ้
เหยียบมิดอู้ ชิบหน่อย
ไม่นะ
โอ้ลง โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พยาบาล เอาอะไรเนี่ยคนพูดเนี่ย โอ้ไม่นะ
โอ้โน่ เรื่องใครกันอะ
โอ้
โอ้บ้านเอียงเลย โอ้ โอ้ระเบิดเกิดขึ้น
โอ้ไม่
เราตายหมดแล้ว
เอาอยู่นะยายมา
เฮ้ยนั่นมันใครกันเนี่ย จริงด้วยว่ะ
ใช่แล้วเขาจบคลิปไปแล้วครับจบคลิปอะไร
ฉันจะฆ่าแก นี่นะ เอออะไรกันนะ